นี่เพิ่นน่
ะ นี่ต้องใส่แบบนี้ได้ปะ เนี่ย นี่ต้องใส่แบบนี้มันจะสบาย
มันใหญ่เด้ลูก ใส่ลูกไป
ป้า พอดีลูกใส่ได้หลายๆ
ไป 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 เพิ่นให้ ไปลูกไป เพิ่นตีแปะๆ ไปลูกไป เก็บขึ้นลูก เก็บขึ้น ไป ไป ขึ้น จักอยากลองอยากหยังเนาะ เจ้าเนาะ อ่านหนังสือบ่
นี่ อ่านนี่
อ่านหนังสือบ่ อีหล่าสิอ่านหนังสือบ่ โอ้ อ่านหนังสือ มาฮอดแล้วค่ะ มาฮอดมุกแล้ว มาตลาด มาพี้ก็ได้ลูก ป้านั่งฟังซะเมื่อยนี่ หายใจมาฮ้อนท้องได้นี่ ทักทายสบายดีเด้อ ป้าลุงเด้อ พบกับพ้อกันอีกแล้ว ช่องแม่น้องเนเน่คือเก่า
นี่สีขาว นี่สีขาว
ไปไสลูก เอ้ย ไปไส นั่งบ่ เบิ่งเด้อหลานน่ะ อยู่เอ้ย มาพี้ลูก มาสาว เลือกชุดให้สาว
อันนี้เข้ากับสาวได้เลย
ครับ สาวได้บ่น่ะ อ๋อ สาว บัดหน้ามาให้ออกจากเฮือนดอกป้าว่ะ นั่งมาลูก เฮ้ย มานั่งพี้ นั่งพี้ นี่ขึ้นไป
นี่
นี่ยังไง มาเหมือนกันนั่นกะ
ผักกาด
สบายดีป้าลุงเลยลูก เฮ้ย โอ้ สบายดี นี่ ไปสิลงบ่ลูก เน่ มานั่งพี้นะลูก นั่งพี้ลูก เฮ้ย ตกนะเฮ้ย อึบ อึบ เออ เฮ้ย ให้เกิบ บ่ถอดกะยาลูก บ่ถอดกะยา ไปถอดเกิบบ่ สบายดีป้าลุงเด้อลูกล่ะ โดย อยู่ดี อยู่ดี สบายดี โดย สบายดี ฮะ เออ กล้องแน่นน่ะ มันไว้จับคนขี้ดื้อได้นี่ เจ้าอย่าดื้อเด้อลูกเด้อ พากันตกเด้อลูกเอ้ย เห็นน่ะ เห็นน่ะ <laughs> เดี๋ยวมา เอาไว้มานั่งอยู่เฮือนนอนนี่ เดี๋ยวมาเมาะแท้ ตกนะเฮ้ย ตา เที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่บ่นี่ ฮะ บ่ มาเด้อลูกเด้อ บ่ไปอย่าเด้
อ แม่เอานี่
โอ้ย เอาหยังน่ะ
แม่มาเบิ่ง
นี่เพิ่นน่
ะ นี่ต้องใส่แบบนี้ได้ปะ เนี่ย นี่ต้องใส่แบบนี้มันจะสบาย
มันใหญ่เด้ลูก ใส่ลูกไป
ป้า พอดีต้องใส่ได้หลายๆ เนี่ย
ไป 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 เพิ่นให้ ไปลูกไป เพิ่นตีแปะๆ ไปลูกไป เก็บขึ้นลูก เก็บขึ้น ไป ไป ขึ้น จักอยากลองอยากหยังเนาะ เจ้าเนาะ ใส่เกิบอยู่ลูก อยู่จะเก็บใส่เกิบลูกล่ะ เบล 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 มันแตกของเพิ่นนะลูก ออกมา ออกมา เบล พี่เบล พี่เบล อยู่เกิบลูกน่ะ ใส่เกิบเด้ มื้อนี้เกิบเพิ่น อันนี้แม่นเกิบเจ้าอยู่ไส
มันไม่ได้ใส่
ลูกว่าเรื่องนั้นนี่บ่อยากฟัง
ฮะ ฟังเรื่องหยัง
เอ้า เปิดเฮียนหาเกิบผ้าใบได้แม่ถึงว่า
พูด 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 เนี่ยไปหาลองเกิบอะไรอีกได้ไหม มาลูก มา มา มา
ผู้ดีเลยนี่ ผู้ดีอยู่นี่เลย
ว้าว พอดีเลย
ผู้ดีอยู่นี่เลย
เบิ่งนี่
เอาหยังน่ะ ว้าย บ่เอาลูกเต็กๆ น่ะ
โอ้ย ล้มไปเนาะ โอ้ย
นี่ล้มได้ ล้มได้
อย่าจับเพิ่น เพิ่นสิไหมเด้
เดี๋ยวเช้า เดี๋ยวเช้า
เอาไว้ลูก เอาไว้ เอาตัวใหม่ บ่เอา บ่เอาลูก บ่เอา เถียงสิล้ม บ่เอา โน่ โน่ บ่เอา เอา
เดี๋ยวได้หน่อยนะ นี่ มาเอา มา มา
ให้เกิบอีหล่าอยู่ไส
นี่น่ะ
ไม่ได้ยังนะ
แม่ เสื้อตัวนี้ก็มีอยู่นี่
เพิ่นใจเกิบบ่น่ะ บ่เอา เบิดได้ซะลูก
เอาอันโตเล็กๆ
บ่เอา มาสิลูก นี่ลูกไง
แม่เอานี่
ไป นี่ นี่ ไป ไป เอา
เอานี่ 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 เอามา ใส่เบิ่ง ใส่เบิ่งก่อน
ใส่เบิ่งก่อนดู ใส่เบิ่งงามบ่ เอาบ่ เอาบ่
เอาเข้าไป
เอาบ่ เอาบ่
เออ
เอาบ่ เอา นี่คืออะไร เอาตัวแรก นี่บ่ลูก อันนี้เนาะ
นี่เหรอปะ
อันนี้เนาะ
นี่พอดีเลยเนี่ยปะ
เอาแม่นบ่ เอาแม่นบ่ นั่นมันบ่น้อยบ่ลูก
อันนี้มันใหญ่ได้ อันนี้ค่ะ
อันนี้เนาะ นี่เนาะ นี่ อันนี้เนาะ
แม่เขาเรียก แม่เขาเรียก
บ่จัก
นี่นี่ นี่นี่ นี่มาลูก อันนี้เนาะ เอาบ่
เอา ไป
บ่ใหญ่แบบบ่
จ้ะตัวใหญ่
อยากได้บ่เบล อยากได้บ่
เอาไหม
เอา
เอาไหมลูก ถ้ามาจะได้เรื่องนะหัวมันใหญ่โคตรชอบมึงดูใส่มึงดูลูกใส่มึงดู ใส่ดู
ใส่มังก่อนใส่มังนี่ใส่มังก่อน
ใส่นี่
ลองเกิบพุ่นนะเห็นเกิบมันคืออยู่บ่ใส่เกิบแตะอันนี้
เอาใส่ลูกเอาซบใส่เต็มที่เด้อ
มันบ่เคยนี่เคยบ่
นี่ไงล่ะป่ะ
โซตีโตเล่
เออ
ใหญ่โพดบ่
โอ้ ตายดิ
ได้ประมาณตัวได้อัน
ใส่ขาดอยู่บ่เนาะ ฮะ ขาดอยู่บ่ใส่นี่ฮะ
ใส่จังได
บ่
โอ้สวยเดี๋ยวมัน
เป็นไง
ไม่เอาแล้วลูก
เกือบใหม่แล้ว
แบะ
อ่ะช้าช้า
อันนี้เท่าไหร่คะ
ช้าซื้อให้บ่ ขอบใจขอบใจนะช้าอยู่ลูกเน่เน่เน่ เน่เน่
เอาไม่คูใส่ถุงมา
ขอบใจชาด้วยขอบใจด้วยลงมือขึ้น ขอบใจชาเด้อขอบใจเด้อ ชาซื้อให้อีกแล้ว เป็นปิดแล้ว เปลวเลย
เอาไหมลูกเอาบ่ ให้เกือบเจ้าได้ลูก
เอาบ่ เอาไหน เออเอา เอาเอาเอาแล้วอ่ะ ไปซื้อให้
นี่เราไปซื้อเกิดแล้วนี่
ผ้าใบบ่
มาพี่ลูก
อะไร เอาตัวไหน
เกิดแล้วมีอยู่แล้วทีละ
เอาเอารถเอาไป
นี่ไปยาไปเอา เบลก็ได้อ่ะ
เออ
ได้ เขาก็ได้อ่ะ ให้เกิดไหมวะ
ໃສ່ຂາດເດີ້ ໃສ່ເດີ້. ບໍ່ນ້ອຍບໍ່?
ບໍ່.
ພໍດີບໍ່?
ພໍດີຍ່າງເປະປະ.
ຂະໜາດຕົວເອງເດ້ ຊື້ເອົາ ຊື້ເອົາ. ຂະໜາດ
ຜູ້ຊົມຍັງບໍ່ແລ້ວ ຍັງບໍ່ແລ້ວ.
ຂະໜາດຕົວເອງຍັງມີເງິນເດ້ ເອົາ ຍິບເອົາ ຍິບເອົາ.
ຈົ່ມແມ່ ແມ່ບໍ່ຍອມຊື້ເກີບໃຫ້.
ໄປ ໄປທາງໃດນະ?
ເອີ ງາມຢູ່. ໄດ້ເກີບງາມເດ້ ໄດ້ເກີບງາມເດ້. ໂອ້ ໄດ້ເກີບງາມ. ເອົາອັນໃດລູກ? ຍັງບໍ່ພໍໃຈບໍ່? ພໍແລ້ວ ເພິ່ນບໍ່ຂາຍໃຫ້ແລ້ວ ພໍແລ້ວລູກ. ເອີ ເພິ່ນຂາຍໃຫ້ໄດ້ຄູ່ດຽວ. ແມ່ເພິ່ນບໍ່ຂາຍໃຫ້ແລ້ວລູກ ເພິ່ນບໍ່ຂາຍໃຫ້ແລ້ວ ເພິ່ນຂາຍໃຫ້ສ່ຳນັ້ນແລ້ວ. ແລ່ນແຊວ. ໄປວ່າຄີບຊິໄປ ມັນຈະເຈັບ ເຈັບມັນເນາະ. ເຊົາໂລດ ເຊົາໂລດ ເຊົາໂລດ. ຫາຍໃຈບໍ່ອອກນະ ເຊົາໂລດ. ຫາຍໃຈບໍ່ອອກ. ໂອ້ ຫາຍໃຈບໍ່ອອກນະ.
ເບິ່ງ
ເບິ່ງຢູ່ ແຕ່ຫາຍໃຈບໍ່ອອກ.
ເອົາຜ້າມັນຍືດໄດ້ນະ.
ເຊື່ອກັນ ເຊື່ອກັນ. ໂອ້ຍ ຍັງບໍ່ເຊື່ອໄດ້ ເບິ່ງແດ່ ບໍ່ຫາຍໃຈອອກຢູ່ບໍ່ໃສ່ນະ. ລອງດົມໄໝລູກ? ລອງດົມໄໝລະ? ເອີ ລົ້ມ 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 ລົ້ມ.
ຂຶ້ນແດ່
ໄປ ໄປອະ ໄປ.
เอาไว้แล้วเบิ่งเก่งนะลูก
ในเกิดพูดแล้วคู่แปะแปะ ในหลังแตะแตะ
น่ะ สุดทอด
ฮะ บ่ใส่บ่ได้หรอก คุมท้องอยู่ใช้ได้3-4 เดือน
เรื่องงามเลยนี่นะ
หนึ่งแม่ไปใช้ดู มาอยู่ดีแหละ ไป
ใช้กับเดือน
จากนะเพิ่นได้เพิ่นน่ะหิวเฮไปทางอีก
ไปใช้พี่อยู่พี่อยู่พี่ทางนี้
ไปนะป้าสู้ลูกไป
ใช้เกิดลูกใช้กับเจือ
จับแขนนะสาวเอ้ยนะ
ใช้กับเดือนนะเกิดนะ
บ่เคยใส่เด้
เข้าไปอีกเข้าไปอีก
บ๊ายบายบ๊ายบายดิ บ๊ายบาย เอาตามกันตามกันลูก ตามเบิ่งทางเลยลูก
นี่อุ้ม
ไปขึ้นรถลงลูกหลานนี่ตกรถเลยล่มนะ ใช้ยากที่อย่าเจ็บตีนที่จะ เออ มาลงก็อย่าลูก ถอดเกิบได้ทางนี้ได้ ใช้เกิบลูกน่ะ นั่งชะเมื่อยได้เมื่อยได้ <laughs> เราท่านไหนเมื่อยได้ เมื่อยแล้วอยู่เนาะเอาตัวนั้นได้ชะลูก เดียงมันถือขางมันได้เดียงนะลูก บ่แม่น เออ โอเค มาลูกไปไปหาแม่ไป เหนื่อยยไปลูกไป เน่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 ทับหัวเลยลูกอย่าไปเช็ดลูกละ ใช่ ส่งเหรอ นี่เหรอ
400 กว่าจากตัวนี้เป็นยีน
ຊື້ເກີບ ຊື້ເກີບມາໃຫ້ປ້າຖືແຫຼະ.
ໃສ່ເອງ.
ໄດ້ເກີບຄົນລະຄູ່ເລີຍເດ້.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ໄປຊື້ເກີບນີ້.
ນີ້ ສາວຊື້ໃຫ້.
ຢາກແນ່ໆ.
ນ້ອງລອງ ໃຫ້ນ້ອງລອງໃສ່ກ່ອນຂອງເຈົ້ານະ.
ນີ້ ຕົວນີ້ເກີບເຈົ້າບໍ່ແມ່ນບໍ່? ຕົວໃດເກີບເຈົ້າ?
ແປະເດ້ ໃສ່ເຈັບຕີນ ເຈັບນິ້ວເບິ່ງ.
ໄປ รีบเอามา มา เอามาเร็ว
ນ້ອງໃຊ້ຍ່າງກ່ອນ ນ້ອງໃຊ້ຍ່າງໃນກວ່າບັດ <laughs> ເທີຖອດເລີຍ.
ນີ້ຕົວນີ້ຂອງໂຕບໍ່ນີ້?
ບໍ່ມັກ ໃສ່ບໍ່ມັກປານໃດເບິ່ງ.
ແມ່
ໃສ່ແລ້ວກໍຖອດ ແລ້ວກໍຖອດ ໃສ່ບໍ່ມັກ ເຈັບຕີນເບິ່ງ.
ເບິ່ງ.
ນີ້ເອີຍ.
ດື້ແລ້ວ ດື້ແລ້ວ.
ດິນເດ້. ລຸກຢືນ ລຸກເອົາ ລຸກເອົາ ລູກຫຼານ ລຸກເອົາ. ຊຸດຂຽວກັນໄດ້ຢູ່ ດຽວໄປຫາບໍ່ເຫັນເລີຍອັນນີ້. ໂອ້ໂຫ ເຂົ້າສີເລີຍອັນນີ້ ບໍ່ ເຂົ້າກັບຮູບພາບເລີຍ.
ເອົາໄວ້ລະ
ເອີ ສີຄືສີເສືອຢູ່ນີ້ເດ້.
ປ້າ
ເຮີ້ຍ
ອັນນີ້ແມ່ພະຍານາກໄດ໋.
ແມ່ພະຍານາກບໍ່?
ເອີ.
ແມ່ນບໍ່?
ນີ້ພະຍານາກ ພະຍານາກກິນຕັບໄດ໋. ນີ້ພະຍານາກກິນຕັບໄດ໋. ແມ່ພະຍານາກຂໍພອນ.
ແມ່ພະຍານາກຂໍພອນບໍ່?
ຄົນ
ແມ່ນບໍ່?
ນີ້ເດ້ ນີ້ນະ ຄົນຕໍ່ໄປອັນນີ້ເປັນ
ແມ່ແນ່ພີ່ລູກ ພານ້ອງມາພີ່ລູກຫຼະ ພານ້ອງມາພີ່ ຢູ່ ມາ ຂຶ້ນມາລູກ.
ປ້າ ປ້າເອີຍ.
ເອີຍ
ເປັນແມ່ນ້ຳປູ
ຈ້າ. ຊິມື່ນລົ້ມແລ້ວ ນີ້ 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 ມັນເປື້ອນລູກຫຼະ ຊຸດດຳນະ. ຢູ່ ໂອ້ຍ ເຫັນໝາກຕະລຸເຈີຍ.
พูดได้พูดได้ วันทูที่
เจ็ดตีนไปเห็นแบบตลก
เออเยะเยะแต่ไม่ใช่การหลัง เป็นไง
โอ้
ในมือหาม
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
ในมือหามมาฟังกับอาเฮ็ด
พอแล้วไปส่งเพื่อน
ส่งเปื้อนในลูก นิว
ไป ให้พ่อไว้ให้พ่อแม่
ไปไปพอแล้ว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  พอ มาเบิ่งป้าสิหายคนกันบ้างฟังแค่นี้โอ้ยล่มนะเฮ้ย
คำบ่าวมันนี่
หืม พกนี่พกนี่มั่งว่ายังไม่ได้ตีกลอง
บ้านนี่คือว่าหก
จังหวะกูไม่ได้ยินเสียงตีกลอง
แม่หน้าเห็นหนักแปะที่มัน
หน้าเห็นแบบไร ที่ว่าจะไปเอาน้ำหุ่นสีขาวอะไร บ้างบ่า ไม่เห็นเลย
อะไรกระตือกระตือผมมีความทุกข์ขนาด
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแม่มาแม่
สีแดงกับโอ้
มาเร็ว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  มาเร็ว ไปซื้อแล้วกินปะไปไหมไปซี่ปะ จะทำปะ
ป้าหิวข้าวสิเป็นลมมัน
อยู่ข้าวบอก ไปฮะนั่งกินในพังนั่นคือว่ามีอยู่ปะปะ
แม่เช้าผ่านทางเธอไป ไหนนี่ค่ะ อ่าน
เอาอยู่ข้าวข้าวว่า
อ่านครบแล้วไป
เอาให้ย่างย่างไปเบิ่งไป
แม่เกิดมา
ขาวดีไม่ใช่เลย
ไปขายต่อจ้ะลูก ได้เป็น
ใส่ใส่เจ็บตีนมึง ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ ไปเบิ่งกล้องนะพุ่นนะ เห็นทะเลเบิ่งกล้องพุ่นนะ
ไปนี่กับไปหาซื้อใส่
มาไหมลูกมามามา
โอ้ย ล่มนะฮะ
มาแม่ ยังไงนะ
ไปไปไปเบิ่งแม่ไปเบิ่งใช้ นั่ง ไปไหมเออ
ไม่ใช่ไทย
ไปไหนไปไหน ใช่ไม่เกิดไม่ใช่
พ่อแม่ ใช่บ่
เออใช่จุบดีใช่จุบดีเบิ่งจุบดีเบิ่งก่อน
<laughs> จับแขนน้องนี่ จับแขนน้อง นะ จับแขนกัน จับแขนกัน เอาปล่อยทางนั้น ปล่อย ปล่อยทางนั้น ปล่อย ปล่อยแขนกัน เออ อยู่นี่จับตัวนี้ลูก อยู่นี่จับนี่ นี่จับนี่ นี่จับนี่ จับ จับ ไปบัดย่างบัดนี้ เออ จับแขนกันน้องเน่งๆ สองคนน้อง <laughs> ยิ้ม ไห ไหนลูก โอเค จ้ะเนาะ แม่เน่สิลาป้าลุงไปก่อนแหละ พบกันคลิปหน้า คลิปนี้สบายดีเด้อป้าลุงเด้อ แม่จะอยู่พี้ พี้ <laughs> ไอ้ท่า หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ถ่ายรูปเลย <laughs> บ่ยอมขยับตัว